สวัสดีครับวันนี้โมโตนายพามาเปลี่ยนบรรยากาศ พาเพื่อนๆไปเที่ยวบ้างนะครับวันนี้ก็มีนัดกับพี่ต้นไปที่ลาน UFO ครับอยู่ที่โคราชนะครับก็ เคยไปมาแล้วหลายรอบครับอันนี้ก็แวะ ทาน แมคโดนัลด์ครับ เพราะอากาศมันร้อนมากก็เลยหาที่เย็นๆทานนิดนึงครับ ก็เลยเขื่อนลำตะคองมานิดนึงนะฮะ จะมี เทศบาลตำบลคลองไผ่นี่นะครับนี่ครับก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยครับที่เป็นป้ายน้ำเงินโค้งๆแบบนี้นะฮะ นะครับชัดเจนนะครับก็จากปากทางก็ไปประมาณสัก สิบกิโลประมาณนี้นะครับถึงครัวปากดีร้านพี่ต้นเนาะ ทางก็จะมีแยกซ้ายแยกขวาแล้วก็ไปแยกซ้ายตลอดนะครับเนี่ย ก็ไปตามที่ ผมลงไว้ก็ได้ครับ แต่นี้จะมาแยกขวาเนาะครับก็ปักหมุดไปก็ได้ครับไปที่ครัวปากดีครับนี่ฮะ ก็เส้นทางก็จะสลับ ปูนบ้างเอ่อเป็นลูกรังบ้างครับสลับกันไปก็ต้นไม้เขาสวยแบบนี้ครับ ก็ถือโอกาสพาเพื่อนๆมาเที่ยวคือผมเคยมาหลายรอบแล้วนะครับสองสามรอบแล้วฮะยาลาน UFO เนาะก็ ถือโอกาสเอาวีโก้คันนี้มาลองดูครับไม่เคยขับเคลื่อนสี่ล้อเลยฮะนี่ครับ ทางก็จะเป็นไม่ไม่ยากมากครับก็รถเก๋งก็สามารถขึ้นได้นะครับนี่ ครับถึงแยกทางแยกนี้ก็เลี้ยวขวาเข้าไปนะฮะจะไปที่ ครัวปากดีเลยนะครับนี่ก็ เส้นทางก็เป็นเส้นทางแบบนี้ครับ หน้าฝน คิดว่าจะ ลำบากกว่านี้นิดนึงฮะอันนี้คือฝนยังไม่ตกนะครับก็โชคดีของผมฮะ นะครับ ก็ไป ถึงครัวปากดีแล้วเนี่ยครับด้านซ้ายมือนะฮะก็ ไปเจอพี่ต้นนิดนึงฮะทักทาย
เยอะเลย วันนี้สบายแล้ว
นี่สวัสดีครับต้น <laughs> ขาหายดีเลยพี่
<laughs> ก็หายดีหายดีพอทำงานได้
เอางอครับ โอ้โห
ทางเขาถมไปเพราะว่าอุปีที่แล้วเละมากเละจนว่าหกล้อขึ้นไปเอาข้าวโพดไม่ได้อะต้องถมอะร่องลึกร่องอะไรหายแล้ว
เหรอ มีมีคนขึ้นไหมพี่
ยังไม่ลงมาเลยอยู่เหลืออยู่ ห้าหกคันนี่แหละ
อ๋อเหรอเขาเขาขึ้นเขาขึ้นไปเมื่อวานเหรอ
อืม ขึ้นไปเมื่อวาน
อ๋อ
ขึ้นไปแต่เมื่อวานยังไม่ลงมาเลย
อ๋อครับอืมเยี่ยมเลยพี่ เอา standard มานะพี่วันนี้ standard เลย ร้อนจีเลยอะหลังจากนั้นก็เดี๋ยว
ครับ ร้อนร้อนกลางวันร้อนแต่ตอนเย็นก็สบายสบายนะอากาศก็ยัง
ก็จัดแจงเตรียม ทานอาหารนี่ครับ เราก็เริ่มออกเดินทาง จากหน้าร้านพี่ต้นเลยง่ายมากคือเลี้ยวซ้ายขึ้นไปเลยอะนะฮะวัดภาวนาศิลาทองนี่ครับเลี้ยวซ้ายขึ้นไปเลยเนาะ มันก็ ใช้เวลาไม่นานครับเพราะเพราะว่าตอนนี้ความโชคดีก็คือเขาเกลี่ยทางใหม่ด้วยครับมันก็จะขึ้นง่ายกว่าเดิมแล้วก็ไม่ใช่หน้าฝนเนาะ แต่ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยอีกเรื่องคนละเรื่องหนังคนละม้วนนะครับวันนี้ก็
แห้งแล้ง
รถยังไม่พร้อมครับเราก็ถือโอกาส มา
ต้นแรงไหม
ทดสอบรถดูครับ ทดสอบระบบช่วงล่างเกียร์เพิ่งเปลี่ยนโช้คหน้ามาด้วยโช้คหน้าหักครับก็เลย
เดี๋ยวหน้าผมต้องมาอีกรอบหนึ่งใช่ไหมพี่
ลองดูครับ ถือโอกาสมาอัปเดตเส้นทางด้วยแล้วก็ให้พี่ๆน้องๆว่า ตอนนี้ ยู เอฟ โอ เป็นไงบ้างแต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือมันร้อนครับร้อนมากเลย ผมไปในสามสิบหก สามสิบเจ็ดแล้วเนาะองศาเนี่ย นะครับ นี่ฮะก็ บรรยากาศแบบนี้ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเนาะ หน้าแล้งแบบนี้ครับก็จะแห้งแล้งนะฮะหน้าฝนก็จะเขียวนะครับ ก็ ลองดูครับวันนี้ว่าเป็นยังไงบ้างครับเห็นมีต้นบอกว่าเขา เกตทางเรียบร้อยแล้ว มันก็จะไม่ไม่ยากมากนะครับไม่ยากเท่าไหร่นะฮะ หน้าฝนมาเจอกันใหม่ตรงนี้ครับ เลี้ยวซ้ายตรงวัดภาวนาศิลาทองนะลงไปครับนะ ก็จะเริ่มต้นทางออฟโรดเล็กๆฮะ ถือว่ามาอุ่นเครื่องให้รถครับนี่ครับ คันนี้ก็ยกหน้ามามาหนึ่งนิ้วนะครับด้านหลังก็ยกขึ้น อยู่แล้วฮะ ก็เส้นทางแบบนี้ก็ขับสองก็ขึ้นได้นะครับ ขับสองขึ้นได้เลยสบายๆพี่ต้นบอก ครับแต่ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยคนละม้วนเลยหนังครับหนังคนละม้วนนะฮะ นะฮะก็ผ่านพ้นไปด้วยดีครับก็ใช้ โฟร์ไฮก็ได้ครับ จริงๆขับสองก็ได้เนาะแต่เราอยากทดสอบระบบเกียร์ว่าเปลี่ยนน้ำมันเกียร์มาแล้วทุกอย่าง smooth ไหมครับก็เลยเอามาทดสอบที่ ลาน ยู เอฟ โอ นี่แหละครับง่ายมากนะฮะ ก็คือถ้ามีอะไรก็พี่ต้นช่วยได้ <laughs> ง่ายๆเลยครับมาคันเดียวด้วยฮะแล้วก็มาอัปเดตแกด้วย นานๆเจอกันทีเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เขาเขาจะมาเกลี่ยทางให้เรียบร้อยนะฮะเมื่อก่อนมันไม่ง่ายแบบนี้เนาะเมื่อก่อนจะเป็นโห ขึ้นไปลงไปก็ยากพอสมควรครับ เมื่อก่อนผมเอา Sport Rider มานะห้า ห้า แอล เกียร์ manual ด้วยขาสั่นเลยฮะ โดยเฉพาะตรงนี้สูงชันมากเลยครับอันนี้ก็ในรูปอาจจะไม่ชันมากเท่าไหร่นะฮะ นะครับ ดีครับดีครับมามา up skill การขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเพราะเราเป็นมือใหม่ด้วยครับนี่ครับ นี่ทางนี่ โอเคเลยครับสมัยก่อนนี่วกซ้ายเวียนขวานะตรงนี้ ครับนี่เกรดเหมือนทางปกติเลยจะจะดีกว่า อีกอีกทางนึงเลยครับมันมีขึ้นได้สองทางเนาะนะครับ ตรงภูแสนดาวก็ก็ขึ้นได้นะครับทางจะเป็นคล้ายๆแบบนี้ฮะ ผ่านทุ่งนาผ่านอะไรเนี่ยจะจะไม่ชันแบบนี้เนาะอันนั้นจะจะชันอันนี้จะชันกว่านะครับ แต่แต่ดูแล้วเนี่ยเขา ปรับทางให้เรียบร้อยแล้วเนาะแบบนี้ครับ โอ้โหขึ้นสบายเลย รถเก๋งขึ้นได้มั้ยเนี่ยผมว่านะครับ สบายๆครับอันนี้ก็มี พี่ๆน้องๆชาวออฟโรดเนี่ยชาว camping เนี่ยเขาขึ้นมาแล้วนะฮะสี่ห้าคันเนาะ นะครับ ก็นี่เขาจะลงมารับพี่ๆน้องๆเขาครับแบบนี้ฮะ เราก็เบี่ยงซ้ายไปเลยมาแล้ว นะครับ โอเคเลยฮะผมว่า ไม่ยากมากครับลาน ยูเอฟโอ ตอนนี้ไม่ยากมาก เขาจะรีบไปรับ พี่ๆน้องเมื่อกี้ว่าผมว่าจะเอาขึ้นมาแต่ว่าเราไม่รู้ว่าจะมากี่โมงครับเราก็เลยขึ้นมาก่อนเพราะผมรีบกลับบ้านด้วย นี่ครับน่ารักมากนะครับ ชาวออฟโรดชาว camping เนี่ยจะเป็น จะเป็นแบบว่า นิสัยใกล้เคียงกันอ่ะเออผมว่า โอเคเลยฮะ น่ารักทุกคนเลยนี่ก็ ยังไม่เคยขึ้นไอ้ตรงลาน ยูเอฟโอ ตรงเนี้ยผมอยากจะดูว่ามันคืออะไรเนี่ย นี่ครับก็เลยบอกพี่ต้นเออเดี๋ยว ขอขึ้นไปดูหน่อยสิว่ามันคืออะไร มาทุกครั้งก็ไม่เคยขึ้นนะฮะ
จอดถ่ายนี่ก่อนนะ
วันนี้ก็ ต้องขึ้นมาดูหน่อยละเส้นทาง ตรงนี้อาจจะลำบากนิดนึงนะฮะแต่ว่าไม่ไม่ถือว่ายากมากแล้วก็เนี่ยเขาสร้างอะไรไว้เยอะแยะเลยฮะแล้วก็มันก็เริ่มพังแล้วเนี่ย
นี่เหรอ
นี่ครับ
โอ้โหหมดไหมพี่น่ะ
ก็เลยถือโอกาสพาพี่ๆน้องๆเพื่อนๆช่วย มาดูเลยครับว่าเป็นยังไงด้านในนะฮะด้านใน อืมครับต้องถอยหลังนิดนึงนะฮะ อากาศครับร้อนมากเลยครับเนี่ย ครับ ต้องไปดูว่ามันเป็นยังไงฮะขึ้นไปดู
ไม่เคยถ่ายเลยอ่ะ
ไม่เคยขึ้นมาเลย บรรยากาศก็
ครับ
ลึกลับหน่อยนะฮะ
โอเคนี่เป็น
สักบ่ายโมงขึ้น
ลาน UFO ของแท้นะครับ
ก็มันจะเป็นโดมขึ้นไปนะครับแล้วเป็น
ถ่าย
บันไดแบบนี้ฮะบันไดก็เป็นสนิมแล้วเป็นเหล็กเนาะ
ได้เลย
ผมว่ากลัวมันหักมากเลยเนี่ยแต่ก็แข็งแรงอยู่นะครับ
มีนกเต็มเลย
ที่สำคัญคือนกขี้นกเต็มเลยสงสัยเป็น เป็นที่อยู่ของนกเนี่ยฮะแล้วก็ มันชื้นๆอับๆประมาณนั้นนะฮะ ขึ้นไปก็วังเวงพอสมควรนะเนี่ย นะครับแต่ก็ยังเป็นช่วงกลางวันครับก็ยังใจชื้นอยู่ครับ <laughs> นะครับ มาเที่ยวได้ครับเนี่ย ด้านบนก็เป็น สามร้อยหกสิบองศาพาโนรามาเลยครับ
ก็จะเห็น
สามารถที่จะ มองได้รอบ
สามร้อยหกสิบองศาเลย
รอบๆเลยครับก็เป็นอีกจุดเช็คอินหนึ่งที่น่าสนใจเนาะ มาถ่ายได้ครับแถวนี้ครับก็จะเห็น เขื่อนลำตะคองไกลๆนี่ครับนี่ครับ ก็จะสวยไปอีกแบบนึงกล้องผมอาจจะเบลอๆหน่อยครับเพราะว่าวันนี้ ลองใช้ Panasonic Lumix ดูครับแต่ว่าอาจจะมือใหม่ครับมันจะเซตมืดบ้างสว่างมากครับนี่ครับ เส้นทางด้านซ้ายมือที่เราจะขึ้นไปข้างบนเห็น เห็นทางไกลๆไหมครับนั่นแหละครับ สูงพอสมควรเนาะ นะครับ ถ้าใครขึ้นมาก็ต้องระวังนิดนึงเวลาลงนะครับ นี่เขาสร้างโดมผมไม่รู้เขาสร้างเพื่ออะไรตรงนี้เนาะอาจจะเป็น สัญลักษณ์สักอย่างครับ นี่ครับก็เลย ตอนนี้บ่ายโมงกว่าแล้วผมขึ้นตอน บ่ายโมงนัดพี่ต้นไว้ตอนเช้าไงแต่ว่ากว่าจะไปถึงเนี่ย เที่ยงนะครับบ้านพี่ต้นเนี่ย ครับก็ โอเค มาถึง ทางด้านล่างอย่างปลอดภัยก็เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับเดี๋ยวมีอีกเนินหนึ่งฮะเป็นเนินสุดท้ายนะครับ ที่ต้องไปนะฮะนี่ครับ ผมว่าวีโก้เป็นรถที่ขับดีนะ เกียร์ ปีศูนย์ห้าเกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยเขาหากันเยอะนะครับเพราะว่ามันเหนียว หมายความว่า ทนทานเครื่องก็ทนทานเกียร์ก็ทนทานนะครับเกียร์ออโต้ด้วยกำลังก็ดีครับกระโดดขึ้นเขาเลยอะผมว่า ครับ โอ้ถ้าเกียร์ทำเกียร์ธรรมดาไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงนะกระโดดยิ่งกว่านี้ครับ เนี่ยเส้นเส้นทางขวาก็จะสาหัส ไปนิดนึงฮะผมก็เลยเบี่ยงซ้ายไปหน่อย เบี่ยงซ้ายก็ได้ครับเพราะเรามาคันเดียวด้วยแล้วก็ยังยัง standard เนาะ อย่างเรารีบกลับบ้านด้วยแล้วก็ขึ้นมานี่ครับสวยๆขึ้นไปได้เหมือนกันครับเส้นทางซ้ายก็รถเก๋ง เบี่ยงซ้ายได้นะครับอืม ก็จะมีทางชันบ้างครับเนี่ย ภูเขาบ้างครับ แนะนำให้รถกระบะมาอย่างขั้นต่ำดีกว่านะครับ นี่ครับลาน UFO ก็เป็นลานแห้งๆแบบนี้ครับตอนนี้ครับ แบบว่าโอ้โหร้อนจริงๆแต่สวยครับ ยังมีลมมาช่วยปะทะช่วยแบบให้มันร่มรื่นมากครับนี่ครับ ก็ยังโอเคอยู่นะฮะ เป็นพื้นที่ราบ กว้างมากครับนี่อย่างกับ
น้ำมันนะพี่นะเดือนหน้าเนี่ย
ทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าแบบประมาณนั้นแหละครับ แล้วก็ ที่สำคัญคือวันนี้มันร้อนอ่ะเออ ใครมาต้องวางแผนดีๆอาจจะมาสักบ่ายสามขึ้นก็ได้ครับ เพราะสี่โมงเย็นเนี่ยเย็น ลมจะเย็นมากเนี่ยนะครับ ก็จะมีต้นไม้อยู่สองสามต้นอะเอาไว้ให้เราแคมป์แคมป์ได้นะเนี่ย พี่ๆชาวแก๊งหมาป่าก็มา แคมป์นะครับ อยู่ที่หน้าผาเลยก็สวยครับ ที่สำคัญคือลมมันจะพัดเราตลอดเวลาก็ จะช่วยบรรเทาความร้อนได้นะผมก็ สลับไปสลับมาเนี่ย ความร้อนนะครับอันนี้ก็ มาสมทบเพิ่มเติมครับแก๊งหมาป่าครับ ครับผม ครับ ครับผมนี่ครับก็ ดีครับมาหลายๆคัน ผมก็ถือโอกาสเป็นเพื่อนไปเลยนะครับ พี่เขาก็รับเข้าแก๊งเรียบร้อยครับ น่ารักมากเลยครับนะ แต่ว่าพื้นที่เนี่ยมันถ้ามาหน้าฝนก็จะยากอีกแบบหนึ่งฮะนะครับ โคลนก็จะเยอะนี่ครับอันนี้ก็มาก่อนหน้าฝนเนาะเดี๋ยวหน้าฝนถ้าเรามีโอกาส เปลี่ยนยางใหม่แล้วอาจจะ กลับไปอีกรอบครับ เพราะว่ามันไม่ไกลจากกรุงเทพมากแป๊บเดียวก็ถึงแล้วครับเนี่ย อันนี้ก็เป็น Land Cruiser นะครับนี่บาโด ตัวนี้ก็สวยครับ ของพี่เขาเนี่ย ครับแล้วก็ อีกคันหนึ่งก็จะเป็น วี เอ็กซ์ แปดสิบ อันลือลั่นในตำนานทั้งคันหน้าคันหลัง นี่แหละครับ ไม่ธรรมดาครับอันนี้แต่งสวยด้วยฮะ สุดยอดครับ อยากได้สักสองคันเลยเนี่ย <laughs> ครับผมก็เป็นการ อัปเดต สถานการณ์ UFO ตอนนี้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างฮะเนี่ยบรรยากาศ อ่างเก็บน้ำเขื่อนลำตะคองเนี่ยสวยจริงๆฮะ แต่สังเกตว่าน้ำมันน้อยลงไปเยอะนะเพราะหน้าแล้งเนาะหน้าฝนเดี๋ยวน้ำก็เติมเต็มขึ้นมานะครับ นี่ครับ ก็ถ้าเพื่อนเพื่อนมีโอกาสก็มาเที่ยวได้นะครับไม่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากครับแป๊บเดียวถึงเลยนะฮะ แต่สิ่งที่ได้คือมันได้มากกว่านั้นคือ ได้บรรยากาศได้สนุกสนานกันนะเนี่ยครับ บริเวณแคมป์ก็เนี่ย ตรงหน้าผาเลยครับนี่ครับ บรรยากาศของแก๊งหมาป่าขอบคุณพี่แก๊งหมาป่ามากครับทุกคนน่ารักจริงๆอ่ะ ช่วยเหลือผมเอาน้ำให้ผมกินโหขนาดผมไม่เพิ่งรู้จักวันแรกนั่นเนี่ย เยี่ยมมากเลยครับเขาน่ารักมากเลย ผมเข้าแก๊งเรียบร้อยละ <laughs> ก็ครั้งหน้าขอไปเที่ยวด้วยนะฮะ นี่ครับน้องๆเขาเป็นกันเองมากเลยครับ สนุกสนานเหมือนเหมือนเคยเจอกันมาแล้วอ่ะเออ ไม่น่าเชื่อนะฮะ นะครับ เป็นแก๊งที่เที่ยวเขาบอกเที่ยวไม่ไม่มีวันหยุดเที่ยวตลอดเวลานะครับ เที่ยวกันทุกที่นะครับ เฮฮามากเลยครับ ก็ ถือโอกาสเข้าแก๊งแล้วตอนนี้ก็ ครั้งหน้าจะขอไปด้วยนะพี่บอกโอเคได้ครับ เนี่ยน่ารักจริงนะ ก็เขาบอกว่ามาไม่ต้องคิดอะไรมากของไม่ต้องเตรียมเงินไม่ต้องเก็บนะฮะก็ ใครมีอะไรก็มาแจมแจมกันได้เลยครับเนี่ย ก็กลางกลาง ออนนิ่งกันนะครับ ตอนนี้ร้อนนะครับแต่ว่ามันก็ มันจะมีเมฆมาสลับกันบ้างก็ ก็ให้คลายร้อนไปได้บ้างนะครับ มีเครื่องดื่มเย็นๆสบายๆจิบๆไปครับ ก็ ก็คลายร้อนไปในตัวนะครับ นี่ครับ ภารกิจของผมก็คือ อีกหนึ่งก็คือต้องไปปั่นจักรยานบนลาน ยูเอฟโอ ผมปั่นไปประมาณชั่วโมงนึงครับ ไม่ควรทำอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าแต่ผมปั่นไปพักไปนะครับ ปั่นแล้วก็พัก เพราะว่าเนี่ยปั่นทางขึ้นลาน UFO ตรงนี้ครับ ก็ชันพอพอสมควรนะฮะ แต่เพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับ เสี่ยงต่อการเป็น heat stroke นะครับนี่ครับ แต่ว่ามาแคมป์กับพี่เขา สบายๆครับพี่เขาบอกพี่เขากลับเย็นนี้นะฮะเขามานอนหนึ่งคืนแล้วครับนี่ครับ นะครับ สบายครับก็ขอบคุณพี่แก๊งหมาป่ามากครับ ที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ สุดยอดมากนะครับ น้ำใจไม่เคยเหือดแห้งครับนี่ ประมาณสักบ่ายสามครึ่งผมก็จะลงละอืม เพราะว่ามีนัดนะต้องไปเขาค้อต่อนะครับนี่ครับ หมาพี่เขาชื่อไต้ฝุ่น
เรียบร้อยไปแล้วครับ
ก็ยังอยู่โอเคก็ลำลากันครับผมเนี่ย ครับ
อะไรไต้ฝุ่นไม่กลับบ้านเนี่ย
อ่า
เร็ว
ไต้ฝุ่นไม่ยอมลงเนาะครับ
ใส
ลงมาถึงนี่ก็ มาจัดผัดกะเพราครับนี่ กะเพราจานโปรดผม กะเพราไข่ดาวหมูสับ ร้านครัวปากดีพี่ต้นอร่อยมากเลยครับนี่ครับ
ไปแล้วครับพี่ต้น
เดี๋ยวไง
ขอบคุณ
ลำลากันเดี๋ยวข้างหน้าก็มาเจอกันใหม่ครับ นี่ครับบรรยากาศ ลานยูโบด้านบนเห็นไหมฮะเราอยู่ด้านบน เขาเลยฮะ ก็สวยงามครับ เป็นทริปที่ผมประทับใจมากอีกทริปหนึ่งฮะเพราะว่า ได้นอกจากพี่ต้นใจดีแล้วมาเจอพี่แก๊งหมาป่าทุกคนใจดีมากเลยครับ
ขอขอทานอะไรพี่
ไม่น่าเชื่อนะครับ เหมือนเหมือนเรารู้จักกันมาก่อนเออ
เดี๋ยวจะรีบลง
นี่นะครับบรรยากาศ ร่มรื่นฮะ ก็วันนี้ต้องขอบคุณมากครับที่ช่วยติดตามช่องผมนะ ช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยนะครับเดี๋ยวข้างหน้าเราก็จะ ไปเที่ยวไหนมาอัปเดตเรื่อยๆครับ เชิญชวนมาเที่ยวลาน UFO ครับ ที่โคราชนะฮะไม่ไกลนะครับมาถึงก็มาปักปักไว้ที่ครัว ปากดีก็ได้ครับ นะเดี๋ยวพี่ต้นเขาบริการให้นะครับ มาหน้าแรงก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งนี่ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ